อันนี้เฮาก็มีแกมไปนำไอ้ตัว
สวัสดีครับพี่น้องครับเอ่อมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเอ่อขณะนี้ผมอยู่ เอ่อในสวนของพ่อไสวเมืองศรีนะครับ ซึ่งเพิ่นก็อยู่บ้านโนนธาตุแต่ว่าสวนเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในสวนนะครับ เป็นการทำอยู่ทำกินนะครับ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับเพิ่นเฮ็ดดีดีนะครับ
แบบพอเพียง
เอ่อคุณพ่อไสวเมืองศรีนะครับ
ครับครับ
เพิ่นอยู่แบบพอเพียงนะครับ เอ่อเบิ่ง หม่องอยู่เพิ่นนะครับ เพิ่นก็อยู่ง่ายๆนะครับเนี่ย
<laughs> มีของว่า
เพิ่นอยู่ง่ายๆนะครับ
<laughs> ของว่านี่
เพิ่นก็มีคอกงัวนะครับ
มีของ
มีสวนนี่เฮ็ดซ้ำนี่ก็เหลืออยู่เหลือกินครับ อธิบายนะคุณพ่อเฮ็ดจังไดนี่
โอ้ก่อนสิเฮ็ดมากอะจะคนเฮ็ดจริงทำจริงนะครับเออเฮ็ดจังไดเฮาสิเฮ็ดได้เฮ็ดโอ้แต่ก่อนก็ไปรับจ้างเมืองนอกมา
ครับ โอ
เออก็เล้ยมาประสบการณ์ของส่วนตัวของเจ้าของ
ครับครับครับ ครับ
เนี่ยก่อนสิปลูกจังไดเฮาอยู่ที่เฮาขยัน ครับเออ
อยู่ที่อยู่ที่ขยัน
เอออยู่ที่เบิ่งดูแลต้องเบิ่งแลบ่แม่นปลูกฝังถิ่มไว้ซื่อๆ
ขยันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ
เฮาต้องเบิ่งเช้าเบิ่งแลงเออสิเฮ็ดจังได
้ ครับ มันสดใสแต่ว่าเห็นเอ่อว่างหันก็ได้คุยกับคุณพ่อเราเราบอกว่าเราบ่ได้ใส่อ่าสารเคมีนะครับใส่อิหยังก่อครับเนี่ยในการ
เออ ครับครับครับ ใส่อยู่ในสูตรของเฮาอยู่รีอินซีแล้วก็อยู่ในสูตรของเฮาก็เปิดเบิ่ง YouTube คือกัน
โอ
ก่อนสิเฮ็ด้มาก็อยู่เมืองนอกเพิ่นพาเฮ็ดจังซี่แต่ว่าเพิ่นเว้าก็ ก็บ่ฮู้เรื่องปานใดดอกแต่ว่าเลยก็จำว่ามีอีหยังอีหยังเฮาก็เลยจำมาก็เลยมาเฮ็ดอยู่นำเฮา
อ๋อครับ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 อันนี้เพิ่นปลูกบักทั่วนะครับ มีหลายพันธุ์นะ
ครับ
พันธุ์พันธุ์สีแดงก็มีอ่าพันธุ์สีสีเขียวเขียว
เอออันนี้น้ำพองน้ำพองเออน้ำพองสอง
พันธุ์น้ำพองเอายางยางเข้าไปเบิ่งนะคุณพ่อยางไปพูน
เออไปมาเบิ่งจังซี่ก็
นี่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 คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดข้างนะครับ
เออจังซี่ก็งาม
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ่อเพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ
ครับอยู่ที่
บ่ได้ใส่ ของเพิ่นกระดก่นะครับ
เอ ออยู่ที่น้ำหมักของเฮาคือคือเคยเฮ็ดมา
อ๋อ ครับ
คือคือขีดปลาไปกินได้เลยครับเออขีดนี่กินได้เลย
อ๋อ บ่มีสารพิษตกค้าง
ครับครับบ่มีสารพิษตกค้าง
แล้วที่นี่คุณพ่อใส่น้ำใส่มะหดบัดนี่
อันนี้น้ำประปาบ้านเฮานี่แหละครับ
น้ำประปาธรรมดาเนี่ย
น้ำประปาเออน้ำบาดาลนี่แหละแต่ว่าน้ำเค็มเด้เออน้ำเค็มบ้านเฮานี่สิเฮ็ดยากจักหน่อยนึง
แล้วบ่ติ อ๋อ อ๋อครับ
สิเฮ็ดแบบใดจังจังคอยเฮาสิ สู้กับน้ำเค็มได้
ครับ
คืออย่าไปขีด นี่ปล่อยปล่อยมันลงน้ำน้ำหยดจังซี่นะครับ
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ด
ปล่อยลงพื้นนะครับ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นน้ำหยดเนาะ
เออเฮ็ดเป็นน้ำหยดคันคันฉีดนี่บางที่มันน้ำมันเค็มนี่ ใบมันก็สิลวกสิหยังไป คือปล่อยลงคัน
อ๋อ อันนี้เค็มบ่ครับนี่น้ำนี่
เข้มมากเลยครับ อืมเข้มมากเลย เออเข้มเลยเข้มเลยครับเข้มบ้านโนนถาดนี่คือเป็นน้ำเข้มค่อยๆ
กลอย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 
ครับครับครับ พาพามาเบิ่ง
นี่นะครับ เบื้องข้างข้างบักทั่วเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดดีๆนะครับ
แต่มีซ้ำนี่แหละเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับ
บ่มีบ่มีหยังหลายนะครับเอาเชือกมาขึงนะครับ เฮ็ดแค่นี้เองนะครับ
ครับครับเฮ็ดง่ายๆ มีซ้ำนี่แหละครับ
อ๋อ ขอบคุณหลาย ๆ คุณพ่อที่ ที่พายางยางชมสวนเนาะ
<laughs> อยากต้องสวน
เออ ผมรู้สึกว่าผมเห็นวิทยากรเห็นปราชญ์ชาวบ้านที่ ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์แล้วล่ะบัดนี้
ลมมาจักหน่อยเด้อลมมาจักเออกลมลงจักหน่อย แต่ว่าแสงก็สิเบิดแล้วละสิโลแล้ว
เออมัน มันมีดอกอยู่ครับอย่าเพิ่มโละมัน
บ่ไอ้แตงก็มีดอกอยู่คันเฮาฉีดคันเฮาฉีดไอ้ หมอเจียของเฮาไปก็ก็ขึ้นคือเก่าเขียวคือเก่าครับ
โอ้ครับ อันนี้อันนี้แตงเพิ่นปลูกนะครับ
อืม
อันนี้ขนาดเป็นหนาแล้งนะครับนี่
ออกทุกมื้อ เออออกออกทุกมื้อแล้วครับออกทุกมื้อแล้ว
เป็นหนาแล้ง อยู่นี่ที่ประมาณจักสองไร่ได้บ่คุณพ่อ
ไปพุ่นโอ้ยมัน คันมันสิเอาตามเช่นว่านะคือหมองเฮ็ดนี่อยู่ประมาณจัก แค่ประมาณจัก
ไร่กว่าๆ
สองงานเออจักบ่ถึงไร่ดอกครับสองงาน
ซ้ำนี่เพิ่นก็
อืม
เอ่อเฮ็ดขายตลอดปีนะครับเฮ็ดขายตลอดปีเพิ่นอยู่ได้นะครับ
ก็อยู่ได้
เอ่อ บ่ได้ลงทุนหยังหลายเด้เนาะ
ครับครับพามาเบิ่งจังซี่
ผักเพิ่นปลูกกินนะครับผักเพิ่นปลูกกิน
ครับนี่จังซี่กำลังลง
อันนี้อันนี้กำลังปลูกหยังครับเนี่ย
เออกำลังลงอ่ะกำลังลงถั่วแตงคือกันมื้อนี้มื้อลงได้สามมื้อแล้ว
โอ
อัน้นี้ลงได้ ถึงอาทิตย์แต่ว่า มันกำลังขึ้นอยู่นี่ถั่วเออนี่ถั่วถั่ว
ครับ ใส่เทอละจัก
น้ำพอง
ใส่เทอละจักเม็ดจักใน
สองเอ่อใส่สองเม็ดครับนี่เนี่ยคือคือการเฮาว่างสายน้ำหยด
ครับ
เฮาต้องว่างเฮาต้องปลูกนี่หนึ่งโตหนึ่งหนึ่งเม็ดสองเม็ดเนี่ยสายน้ำยาง
โอ้ปลูกปลูกคนละข้าง
เออปลูกคนละข้างเออคือน้ำเออใส่หลายหลายเม็ดก็ได้แต่ว่ามันสิแย่งแย่งอาหารกัน
ใส่หลายก็บ่ดีแม่นบ่ อ๋อครับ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 
อืมนั่นแหละ ครับนี่แหละเฮาต้องว่างนี่แหละมันเป็นสองต้นเป็นว่า
ครับ ครับอันนี้สายน้ำหยศ
เฮาต้องว่างสายน้ำหยด ครับครับ
สายน้ำหยศ
ที่มาเบิ่งถั่วเหลือง
อันนี้ถั่วเหลืองถั่วเหลืองถั่วเหลือง
เนี่ยถั่วเหลืองนี่ก็ เออถั่วเหลืองเฮาต้มกินได้เออนี่แหละ
โอ้นี่
อันนี้ได้ บ่ทันถึงเดือน
ครับ
นี่เดี๋ยวจักหน่อยกำลังเป็นดอกเลย
อืม
อันนั้นถั่วดินบ้านเฮา
อันนั้นถั่วดิน
เออทางนั้นกำลังปลูกข้าวโพดไปไอ้ ข้าวโพดอันนี้คือกินสดได้เลยคือสั่งใน
ครับ
YouTube เพิ่นเพิ่นว่าจักเถอะก็เลยมาลองเบิ่ง
อ๋อข้าวโพดกินสด
เออคือปอกเปียกกินเลยมันเป็นนมสดว่าซั่นจักสิเบิ่ง ก็บ่ทันได้ ฮู้ว่าจังค่อยศึกษาเบิ่งจังค่อยเจ้าของเลยมาลองเบิ่งว่าสิ
คุณพ่อไสวนี่ไปอยู่ไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศจักปีครับเนี่ย
อืม หกเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีไปเฮ็ดอิหยังอยู่พุ่นไปเฮ็ดแบบนี้ติ
เอออยู่เกาหลี เอ้ยเฮ็ดการเกษตรคือกันเฮ็ดเกษตรในเฮาในหยังไป
โอ้
นั่นแหละก็เลยเอาเรียนรู้นำเพิ่นมาก็เลยพามาเฮ็ดเบิ่งว่าเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะสิมาอยู่บ้านเฮา
ครับผม
ขนาดบ้านเขาเขาก็เฮ็ดอยู่ได้น้ำเค็มทะเลเขาก็เฮ็ดได้
ครับ แต่ของบ้านเฮาบ้านเฮาเนี่ยมันมีมันมีครบทุกอย่างเนาะ
เออบ้านเฮานี่ก็ซ้ำนี่ก็ ครับครับครับอืม
ครับ
อืม
ครับคุณพ่อไสวเมืองศรีนะครับบ้านโนนสวัสดิ์
นั่นแหละ
อ่าที่เพิ่นอยู่บ้านโนนโนนโนนสวัสดิ์นะครับ
เออเออแต่ว่าบ้าน
แต่ว่าบ้านเพิ่นนี่ลีเนี่ยอยู่บ้านบ้านหยังก็
บ้านโนนถาดครับบ้านโนนถาดบ้านใหญ่
บ้านโนนธาตุหมู่ที่เก้า
ครับหมู่เก่าครับอืม
ตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรเพิ่นนะครับเด้อ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด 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 สอง สอง สี่ ศูนย์
ครับผมเออ
นี่ เบอร์โทรเพิ่นเพิ่นบ่แพงนะครับ
ให้คำแนะนำได้ให้คำแนะนำได้
เพิ่นเพิ่น อ่าสามารถที่สิให้คำแนะนำแล้วก็ในการดำเนินการในการเฮ็ด
ครับ
การปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ
<laughs>
เอ่อก็ถือว่าเอ่อ ตำบลโนนธาตุเฮานะครับ มีวิทยากรเพิ่มขึ้นอีกผู้หนึ่งนะครับ เพราะว่าจากผลงานที่เพิ่นเฮ็ดนะครับเฮาก็เลยตามมานะครับ ตามมา
อืม ครับผมเออ
ก็ก็ คิดว่าคือสิได้ เอ่อคุยกับคุณพ่อได้มาเบิ่งงานของคุณพ่อในโอกาสต่อไปเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อไสวเมืองศรีนะครับ เอ่อปราชญ์ชาวบ้านนะครับบ้านโนนธาตุ เอ่อเพิ่นมีที่อยู่บ้านโนนสวัสดิ์นะครับ อันนี้หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นเพิ่นมีประสบการณ์ในการไปต่างประเทศนะครับ
ครับผม
ไปงานอยู่ประเทศใดคุณพ่อ
เอ่ออยู่เกาหลีครับ
อยู่เกาหลี
ครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่ออีกเทื่อหนึ่งนะครับ
อันนี้เนาะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ